ไปไม่คุยกันแป๊บเดียวที่หนูบอกเอาอะไรก็เคลียร์กันได้แล้วก็ นี่ข้าวไหนนะอ่ะไอ้ที่หนู มีอะไรบอกมาที่เขาว่า
ก่อนเกิดเหตุ
ก็ นั่งกินกันธรรมดาเนี่ยจ้ะ
ปีใหม่เนี่ยเหรอ
จ้ะ
แล้วพี่คนเสียชีวิตนี่เขานั่งอยู่ยังไงอ่ะ
นั่งหันหน้าไปนู่นพี่คนนั้นเขาก็ยืนอยู่
อ๋อเขามีการโต้เถียงอะไรกันไหม
ก็โตเถียง
เรื่องอะไรที่เขาโต้เถียงกัน
โตเถียงเรื่องเก่าน่ะ
เรื่องเก่าที่ทะเลาะกันมาอ๋อ
จ้ะ
จากการสอบสวนในเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าคนมานัดเคลียร์กันในวันนี้
อ๋อแล้วเคลียร์กันแล้ว
แล้วก็ เคลียร์กันไม่ได้โต้เถียงกัน
ก่อนที่จะเกิดเหตุนี่ผู้ตายนี่ก็ทำอะไรอยู่ครับ
ผู้ตายก็นั่งกินวันปีใหม่อยู่ตามภาพ
เดี๋ยวอยู่กับใครอยู่กับใครอ่ะ
อันนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตามอยู่เขารู้จักบ้านละรู้จักที่อยู่แล้วครับเชื่อว่าคงจะได้ตัวมาเร็วๆนี้